สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ป.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการหมู่บ้านประภาทรัพย์นะครับ บ้านหลังที่อยู่ด้านหลังผมนี้เลยครับ บ้านหลังนี้ขนาดเนื้อที่ ห้าสิบจุดห้า ตารางวาครับ สี่ห้องนอน สองห้องน้ำอ่าสี่ห้องนอน สามห้องน้ำขออภัยครับ บ้านหลังนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่สวยและน่าอยู่เลยครับคุณผู้ชม เรารีโนเวทให้ใหม่ทั้งหลังเลยนะครับ บ้านหลังนี้จุดเด่นเลยนะครับ หันหน้าทิศใต้ เป็นบ้านหลังมุมนะครับบ้านหลังนี้จะสวยงามและน่าอยู่แค่ไหน เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในเลยครับ ตามมาเลยครับ ครับคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะพาไปชมภายในตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะขอพาชมบรรยากาศโดยรอบๆบ้านของหลังนี้เลยนะครับ บ้านหลังนี้ทำเลดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมก็เป็นบ้านหลังมุมนะครับ เข้ามาจากซอยหทัยราษฎร์สามสิบเก้าไม่ลึกครับ ก็ด้านหน้าของ หมู่บ้านเองเนี่ยออกไปตรงป้อมรอพอโครงการก็จะมีร้านสะดวกซื้อร้านสะดวกซักนะครับ ตลาดอาหารการกินเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ครับนี่คือถนนเมนนะ เข้ามาซอย แปด เอ ครับคุณผู้ชมก็บ้านหลังนี้ของเราจะอยู่หลังมุมเลยนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ลมเย็นมากครับคุณผู้ชมนี่ครับสังเกตใบไม้อ่าตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงหน้าบ้านเลยนะครับ ก็จะให้เห็นบรรยากาศโดยรอบๆ แล้วก็โดยรวมๆของตัวบ้านนะครับ ได้บ้านหลังมุมนะ แล้วก็บ้านหลังนี้หันหน้าทิศใต้นะครับ ลมเย็นจริงๆนะคุณผู้ชมนี่ครับขณะที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับ ลมก็ เย็นมากๆเลยนะครับ เงียบสงบมากๆเลยนะครับ บ้านหลังนี้ถือว่าเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังที่น่าอยู่เลยครับ ขนาดเนื้อที่ ห้าสิบจุดห้า ตารางวานะเขารีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลย รวมถึงเพิ่มต่อเติมในส่วนต่างๆ ให้ครบครันเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจเลยนะครับ นี่ครับด้านหน้าของเราเอ่อก็สามารถจอดรถได้นะ ถ้าให้มองโดยรวมๆแล้วนะ ก็ด้านหน้าก็น่าจะได้ประมาณสองคันนะครับ เพราะว่าถนนกว้างนะครับ นู่นครับ ด้านในของเราอ่าซอยจะเป็นซอยตันแล้วนะ หลังแรกเลยนะครับ ในในซอยหนึ่งเนี่ยก็อยู่ประมาณไม่เกินหกหลังนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ หมู่บ้านประภาทรัพย์นะครับ อ่าถัดมาด้านในเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในเลยอ่าตรงนี้ ใกล้อะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าออกอาซอยหทัยราษฎร์สามสิบเก้าเนี่ยมันเชื่อมได้หลายทางนะคุณผู้ชมก็ถ้าออกหทัยราษฎร์สามสิบเก้าเลี้ยวขวาเข้าไปเข้าแยกมีนบุรีใกล้ตลาด หทัยมิตรนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็ใกล้ตลาดมารวยนะครับ เชื่อมสายไหมออกเงินได้ออกอา ปทุมได้นะครับ ตัดนิมิตใหม่ แล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาออกไปนะฮะก็เข้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับ เข้ามีนบุรี เชื่อมถนนได้หลายสายครับ ออกได้หลายทาง ก็ถือว่าสะดวกนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะ อ่าเข้ามาด้านในก่อน เดี๋ยวผมให้ดูอ่าด้านหน้ารั้วนะครับรั้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอ่าเหล็กนะอ่าสไลด์ต่อเนื่องยาวเลย แล้วก็ด้านในจอดรถได้สองคันครับคุณผู้ชมปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่เลยนะครับโครงหลังคาเป็นสไตล์โมเดิร์นครับ นะเต็มแนวนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่วัสดุด้านบนเป็น พี ยู โฟมกันความร้อนนะ ก็ถือว่าโอเคเลยสวยๆแบบนี้นะครับ พื้นที่หน้าบ้านเขาใส่รายละเอียดครบนะ ไม่ว่าจะเป็นจุดเล็กๆ จุดน้อยๆนะฮะก็เขาทำให้ถือว่า สวยแล้วก็น่าอยู่จริง ๆ นะครับ นี่ฮะด้านข้างผมให้ชมก่อนเลย นี่เขาก็จะใส่เป็นต้นสนนะ เดี๋ยวผมปรับกล้องให้นิดนึงครับ จะมีชื่อให้ด้วยนะอ่าเจ้าของบ้านน่ารักนะครับเขาทำเนี่ยฮะใส่ต้นสนมุมนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยสนใบพายนะครับ แล้วก็หนวด ต้นหนวดปลาดุกนี่เขาใส่ชื่อไว้ใส่เป็นไม้มงคลนะในบ้านนะครับนู่นฮะว่านเสน่ห์จันทร์ เขาใส่ตกแต่งให้ครบพร้อมเลย เอาเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเข้ามาอยู่เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มสำหรับบ้านหลังนี้แล้วเนาะนี่ตรงต้นนี้ก็มีให้ด้วยนะคุณผู้ชมนี่ครับ นี่คือรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เจ้าของบ้านเขาทำให้นะครับถือว่าบ้านหลังนี้ใส่รายละเอียดครบเลยเนี่ยฮะตรงกระเบื้องตรงด้านข้างตรงนี้ครับเขาก็จะมีหินคลุกแบบนี้ใส่โรยสวยๆไว้ให้แบบนี้เลย แล้วก็พื้นด้านข้างที่เป็นหน้าบ้านที่เป็นสวนนะครับ นี่เลยนะฮะเขาก็ใส่แบบนี้นะ แล้วก็จะมีต้นต้นสนหอมด้วยด้านข้างของประตูตรงนี้นะครับ นี่คือพื้นที่ของด้านข้างของตัวบ้านตรงหน้าบ้านนะโอ้นี่ คุณผู้ชมดูครับ เย็นไม่เย็นก็ดูเอาเนาะนี่เห็นม่านไหมครับปลิวเลยแหละนะครับ ใบมงใบไม้ปลิวสวัยเลย นี่คือในส่วนของหน้าบ้านนะครับ ตรงเฉลียงด้านข้างเขาก็ต่อเติมเพิ่มให้นะครับคุณผู้ชมอ่า ตรงหน้าบ้านตรงนี้ก็จะเป็นสอง step นะ เป็นพักอุ้ยเห็นลมไหมครับคุณผู้ชม นี่บ่งบอกถึงความเย็นของลมของบ้านจริงๆนะครับน่าอยู่มากๆอ่า ถัดมาเลยก็จะเป็นเฉลียงนะเฉลียงอ่าที่เป็นด้านข้าง ก็สามารถเดินนั่งพักผ่อนนั่งชิลๆรับลมชมวิวช่วงเย็นๆได้เลยนะครับ หรือช่วงเช้าๆจิบกาแฟตรงนี้ก็ได้นะครับ รับบรรยากาศอ่าเพราะว่าลมจะเย็นจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ให้หนึ่งต้นเนาะก็ไว้เวลามันแตกใบแล้วก็จะเป็นร่มอ่าได้ร่ม ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับตรงนี้นะนี่ครับบรรยากาศตรงนี้นะผมจะให้ดูมุมกว้างๆแบบนี้นะครับ อ่าต้นลีลาวดีนะที่เขาตัดแต่ยังไม่แตกไม่แตกใบอ่าเดี๋ยวเขาแตกใบมาเป็นพุ่มเป็นอะไรมาก็จะสวยเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับนี่คือในส่วนของตัว อ่าอีกมุมหนึ่งนะเป็นมุมตรงข้างบ้านของเราอ่านี่คือถนนเมนนะเข้ามาจากต้นซอยนะครับ ถือว่า น่าสนใจนะบ้านหลังนี้ครับคุณผู้ชม ราคารายละเอียดเดี๋ยวผมแจ้งท้ายคลิปนะครับก็ถ้าสนใจ อยากได้บ้านโซนนี้ อ่าหันหน้าทิศนี้แล้วก็อยู่หลังมุมเนี่ยหลังนี้เป็นอีกหนึ่งหลังที่แนะนำเลยครับเดี๋ยวผมให้ดูอ่าบรรยากาศฝั่งด้านโน้นครับมองเข้าไป ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมตรงนี้ครับด้านที่เขาต่อเติมมาเนี่ยก็จะมีอ่าหลังคานะเป็นหลังคาใส่ พี ยู โฟมนะครับเป็นโครงเหล็กแล้วก็ใส่รางน้ำซ่อนให้ครบจบเลยนี่คือในส่วนของด้านข้างก็จะมีต้น ด้านข้างของของตัวบ้านก็จะมีต้นอ่าเขาเรียกว่าต้นไผ่ไม่ใช่ครับต้นโทษทีเป็นต้นแคนาอ่าตรงนี้ต้นนี้เวลาดอกเขาโรยลงมาเขาจะเป็นดอกสีขาวๆแถวทางบ้านผมก็ชอบนะ <laughs> ทานได้ครับขมๆอ่า ทานกับน้ำพริกนะครับ โอเคเลยน่าน่าจะประมาณนี้นะในส่วนของตัวรอบรอบรอบบ้านบริเวณรอบบ้านนะครับก็ฝั่งนี้เดี๋ยวผมพาเดินไปด้านในแต่จริงๆแล้วก็เดินเข้าตรงนี้ได้นะครับว่าเขาทำเป็นแป้นปูนตรงนี้เป็นทางเดินให้เดินเชื่อมเข้าไปห้องด้านในเชื่อมไปที่ครัวได้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปที่ด้านในของตัวบ้านอ่าตามมาเลยครับ บ้านหลังนี้บรรยากาศเงียบเชียบเลยนะครับเพื่อนบ้านก็น่ารักนะอยู่เป็นสัดส่วนเลยนะครับจริงๆเพื่อนบ้านก็อยู่นะครับฝั่งตรงข้ามก็อยู่นะแต่ว่าเขาอยู่แบบเงียบๆเลยนะเป็นสัดเป็นส่วนดีก็ถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับหมู่บ้านนี้นะครับโอเคด้านหน้าของเรานะครับก่อนที่จะเข้าไปในตัวบ้านนะครับคุณผู้ชมนี่เลยกระจกบานสไลด์เป็นกระจกอลูมิเนียมอ่าสีขาวนะครับกระจกจะออกโทนสีเขียวๆกันแสงนะครับก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับด้านหน้าก็จะประมาณนี้ฮะ นี่เลยนะครับโอเคถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในตัวบ้านเลยผมจะรันคลิปยาวนะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ตัดคลิปนะถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยฮะผมก็จะรันยาวไปเลยเข้ามาด้านในฮะเมื่อทีนึงขอยัดปรับก่อนครับนี่เลยชุดนี้เป็นชุดโซฟาชุดใหญ่หรูๆล้าหลาหมาหอนเลยนะครับนี่สวยงามจริงๆบ้านหลังนี้ข้างในเขาทำสวยนะอ่าหลังที่แล้วนะที่อยู่ข้างกันประภาทรัพย์เนี่ยหลังที่ข้างกันเลยนะผมมารีวิวก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญบ้านหลังนี้เราให้ชุดอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆครบเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วอย่างเช่นอ่ามูลี่นะครับปรับแสงตัวม่านจะเป็นม่านทึบม่านโปร่งอ่ากัน ยู วี ด้วยนะม่านใช้อย่างดีนะครับให้แบบนี้เลยนี่คือโถงที่เข้ามานะครับคุณผู้ชมด้านบนจะเป็น ฝ้าหลุมมีไฟซ่อนแบบนี้แล้วก็ด้านข้างก็จะ built-in ให้สไตล์นี้เลยชั้นทีวีนะโหแค่ตรงนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับคุณผู้ชมกว้างด้วยนะแล้วก็ยังไม่พอนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตหันเข้าด้านในให้อีกทีหนึ่งครับจะมีจุด อุปกรณ์จุดหนึ่งที่ ว้าวเลยอ่าเข้ามายังไม่พอนะชุดชุดรับแขกเนี่ยก็จะมีโต๊ะกลางหรูมากเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ อ่าเป็นผ้านะแต่ว่าเป็นวัสดุดีมากๆมีกระจกสามารถใส่ของโชว์ที่อยู่ด้านล่างกระจกได้ด้วยนะแล้วก็มีพรมให้อ่าด้านล่าง แล้วก็พื้นด้านล่างก็เป็นแกรนิโตหกสิบคูณหกสิบลายพื้นนะแต่มันก็จะเข้า match กับตัวโทนสีบ้านนะครับนี่ครับภายในก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูภายในอ่านี่เลยที่ผมอยากนำเสนออ่าโต๊ะพลูนั่นเอง เล่นได้สบายๆเลยนะครับ นี่ก็คลายเครียดได้วันว่างๆวันหยุดก็มีเพื่อนๆสมาชิกมาก็เล่นพลูตรงนี้เลยนะครับ และยังไม่พอตรงนี้นะ ยังมีห้องอีกหลายหลายจุดเลยนะครับ ที่ผมอยากจะพาชม ผมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้จบจริงๆนะ ถือว่าครบเลย ผมจะพาชมทีละจุดก่อนนะครับคุณผู้ชมค่อยๆไปเพราะว่าบ้านหลังนี้อยากนำเสนอหลายจุดมากเลย นี่จุดนี้อีกจุดหนึ่งครับเป็นจุดที่เตรียมเอ่อเตรียมอาหารจุดพักอาหารนะเตรียมอาหารกับแกล้มเครื่องดื่มอ่าสำหรับเพื่อนๆญาติๆนะครับ มีบาร์ให้ตรงนี้นะนะครับว่างอยู่ตรงนี้เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นจุดเตรียมได้เลย แล้วก็มีชั้นตู้แขวนให้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ด้านนั้นก็จะมีกระจกบานสไลด์พร้อมกับ มูลี่ปรับแสงให้หรูหรามากเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับผมชอบมากๆเลยบ้านหลังนี้นะเนี่ยครับมองออกไปแต่ละมุมแต่ละจุดแล้วเขาก็รู้สึกอุ่นตาสบายตารู้สึก สบายน่าอยู่มากเลย จริงๆต้องบอกว่าน่าอยู่นะ อยากให้คุณผู้ชมมาสัมผัสนะ ถ้าชอบจริงๆนะ อยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะ เข้ามาดูตัวบ้านก่อนได้เลยครับ รับรองได้ว่าจะรู้สึกไม่แพ้กับผมเลยนี่ผมให้ดูมุมกว้างนะ ออกไปด้านนอกก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือในส่วนแค่ชั้นล่างนะครับ ยังไม่พอนะ ยังจะมีเพิ่มเติมในส่วนของด้านข้างอ่าเดี๋ยวผมพาไปชมเลย แต่จุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่เขาเรียกว่า entertain ได้เลยนะครับ แขกมาก็นั่งเลยได้สบายเลยนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมอีกหนึ่งจุดนะครับ เอ๊ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปชมจุดนี้ก่อนนะครับ จะได้เลยเพิ่มไปด้านในทีเดียว ตรงนี้จะมีโต๊ะพลูนะอ่าโต๊ะพลู แบบนี้เลยอ่าสักเกมไหมครับเนี่ย น่าเล่นเลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ก็มีให้ครบนะชอล์กฝนหัวคิวก็มีให้ครบเลย โต๊ะใหม่เลยนะครับ อ่า ติดตั้งใหม่แล้วก็นี่ครับ ไม้คิว มีครบเลยอุปกรณ์กีฬา อ่า ถ้าท่านใดชอบนะ เหมาะเลยครับ นี่หนึ่งโต๊ะตรงนี้นะครับ แล้วก็ประตูนี้นะผมพามาชมเลยครับ เดี๋ยวผมจะได้พาไปด้านด้านด้านข้างต่อ เอาอันในบ้านให้จบเลยเนาะ ประตูนี้ครับเป็นประตูที่เปิดจากหน้าบ้านนะฮะคุณผู้ชมนี่ครับ อ่า เปิดจากที่จอดรถนั่นเองครับ เราเข้ามาจากอ่าที่จอดรถเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เดินเข้าประตูประตูบานใหญ่ เราสามารถเดินเข้าจากประตูนี้ได้เลยครับ ก็ถือว่าสะดวก เวลาออกจากบ้านจะไปทำงานก็ปิดประตูล็อกประตูใหญ่เรียบร้อยก็ ออกประตูน้อยนี้ได้เลย ส่วนประตูนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพามาชมเลย ห้องน้ำด้านล่างนะครับ นี่เลยครับ กระจกบานใหญ่มากเลยนะครับคุณผู้ชมเต็มแนวเลยครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตปรับแสงนิดนึงนี่ครับ กระจกบานใหญ่เลย แล้วก็นู่นครับ มีช่องระบายอากาศ ช่องระบายลม มีอ่าฝักบัว สุขภัณฑ์ต่างๆ เราใส่ให้ใหม่เลย กระเบื้องกระเบื้องโทษโทษทีครับ กระเบื้องปูสวยๆแบบนี้ นี่คือห้องน้ำชั้นล่างนะ ก็ไม่ได้แคบนะคุณผู้ชม ถือว่ากว้างอยู่อาบน้ำได้ด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นที่เก็บของใต้บันได อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูน้อยหนึ่งก็ดีนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับอ่านี่เลยเก็บของก็ได้พอสมควรอยู่ก็ยังไม่เก็บของดีนะเพราะว่าบ้านเพิ่งทำเสร็จนะครับคุณผู้ชมอุปกรณ์ช่างก็ยังอยู่ในนี้เนาะเดี๋ยวผมเข้ามารีวิวก็บ้านเสร็จเข้ามารีวิวก็เพิ่งเสร็จไปใหม่ๆนี่เองนะครับ อ่ะขออนุญาตปิดก่อนโอเคครับคุณผู้ชม อ่าถัดมาเลยเดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกโซนหนึ่งก่อนที่จะขึ้นไปดู บนชั้นสองอ่าบ้านหลังนี้ต้องบอกว่าขนาดเนื้อที่ ห้าสิบจุดห้า ตารางวา สี่ห้องนอนสามห้องน้ำ ต่อเติมเพิ่มให้หลายๆจุดเลยอย่างเช่นจุดนี้ครับแทนแทน ห้องนี้เป็นห้องครัวครับคุณผู้ชมโอ้โหแสงจ้าเดี๋ยวขออนุญาตปรับนิดนึงนะครับ อ่ะตรงนี้เนี่ย ให้แบบนี้เลยนะครับต่อเติมเพิ่มมาให้แถมแอร์หนึ่งตัวอ่ะเมื่อกี้ในบ้านก็แถมแอร์ให้หนึ่งตัวนะจุดนี้ก็แถมแอร์ให้หนึ่งตัวเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมอ่า ด้านล่างแถมแอร์สองตัวแล้วนะกระจกเป็นอลูมิเนียมบานสไลด์ห้องกระจกเป็นห้อง entertain นะห้องนี้นะต้องบอกอย่างนั้นครับถือว่า จบเลยสามารถเดินออกมา รับลมชมวิวแล้วก็แขกไปไทยมาเพื่อนมาเยอะแยะมากมายจัดสังสรรค์ปาร์ตี้นะนี่ไม่ต้องเข้าในบ้านก็ได้ครับไม่วุ่นวายนะนี่ก็ให้เดินเข้ามาตรงนี้ถือว่าสะดวกเลยนะครับ แต่ก็สามารถเดินได้ทั่วบ้านแหละครับบ้านเราเองเนาะนี่เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตหันแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเหมาะเลยนะครับนี่ มีโต๊ะออกมานั่งชิลๆตรงนี้ด้วยนะครับอ่าในกรณีที่เรามีสังสรรค์งานเลี้ยงปาร์ตี้ย่อมๆนะหลังนี้ก็เหมาะเลยนะครับมีห้องรับรองลูกค้าอ่ามีห้องรับรอง เพื่อนๆญาติๆได้ครบเลยกว้างนะครับนี่แล้วก็โต๊ะนี้นะคุณผู้ชมไม่ใช่เล็กๆนะโต๊ะใหญ่นะครับแล้วก็ได้ไฟโคมไฟตรงนี้สวยๆแบบนี้ด้านบนเป็นโครงเหล็กครับใส่ พี ยู โฟมอ่าแล้วก็ใส่อ่ารางน้ำซ่อนให้ครบเลยรวมถึงใส่ไฟด้านบนให้แบบนี้เลยนะครับถือว่าโอเคมากๆครับสำหรับห้องนี้นะก็เขา renovate ออกมาดีไซน์ออกมาสวยเลยเนี่ยครับเนี่ยฮะนั่งได้หลายท่านเลยนะครับ ปาร์ตี้ได้เลยอ่าราตรีนี้อีกยาวไกลนะครับถือว่าเหมาะมากๆเก็บเสียงด้วยนะห้องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนตัวมากๆมีบาร์ให้ตรงนี้ด้วยครับคุณผู้ชมนี่ครับอ่าเหมาะไม่เหมาะกับการปาร์ตี้ครับอ่านี่ดูดูดูนี่ครับพร้อมแล้วนะฮะ <laughs> เอาของแข็งกับโซดามาเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตหันมุมนี้นะครับให้ดูในมุมกว้างๆว่าตรงนี้ใหญ่แค่ไหนนะนี่เลยนะครับเป็นห้องสังสรรค์อย่างที่ผมบอกได้เลยนะครับห้องนี้อู้ว้าวมากๆแล้วก็ตรงนี้ครับครัวเราทำเป็นเคาน์เตอร์ ก่อขึ้นมาเป็นทรงตัว L นะครับตรงนี้อ่างเนี่ยเป็นอ่างล้างจานนะก็อยู่ตำแหน่งตรงกับหน้าต่างพอดีอ่ะเปิดหน้าต่างยืนล้างจานเย็นชิลเลยฮะตรงนี้ก็จะเป็นนอกบ้านของเราเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึงเนี่ยครับก็เดินไปด้านโน้นอาจจะจ้านิดนึงครับคุณผู้ชมนี่คือในส่วนของมุมข้างนอกอุ้ยกล้องลายตาขออภัยครับถือมือเดียวนี่ครับก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมอ่านี่ก่อขึ้นมาให้ ครบเต็มแนวเลยแล้วก็ กระเบื้องปูขึ้นมาใส่ขอบคิ้วที่เป็นสีเงิน อ่าเป็นโครเมียมสีเงินสวยนะออกแบบมาแบบนี้ก็ถือว่าให้ความหรูหราสวยงามนั่นเองนะครับยาวต่อเนื่องไปแล้วก็เชื่อมเข้าไปในตัวบ้านได้อีกเช่นเดียวกันนะสำหรับห้องนี้ก็คือเขาทำเต็มแนวเนี่ยด้านข้างก็ทำเต็มแนวเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวเนาะถือว่าเก็บเสียงได้ดีเงียบเลยนะครับบ้านหลังนี้นะโอเคมากๆเลยครับเดี๋ยวผมพามาชมอีกห้องห้องนึงโอ้ยห้องหนึ่งพอนะห้องนึงนะครับนี่ครับห้องนี้อาจจะเป็นห้องอเนกประสงค์เพิ่มได้นะเพราะว่าเราทำเต็มแนวเลยนะครับโครงเหล็กก็ใส่เต็มแนวนะครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะก็ถือว่าโอเคเลยกว้างนะครับเต็มแนวพื้นที่ของตัวบ้านแหละนะครับก็อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นออฟฟิศห้องทำงานหรือปรับเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์อะไรก็ได้สำหรับห้องนี้นะอ่าเป็นห้องซักรีดเป็นห้องอะไรก็ได้เพราะว่ามันกว้างจริงๆนะครับเนี่ยครับทำเต็มแนวให้อีกขยักหนึ่งเลยนะเนี่ยนู่นเลยครับแล้วก็ห้องนี้ก็สามารถเดินเชื่อมออกไปด้านหน้าบ้านได้เลยที่ผมเข้ามาเมื่อกี้ผมพาเดินมาเลยครับตรงนี้ก็จะมีแท้งน้ำปั๊มน้ำนะครับให้ครบเลยรวมถึงปลั๊กต่างๆเราก็ใส่ไว้ให้แบบนี้นะครับกันน้ำให้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นโซนซักล้างครับเพราะว่าเรามีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งแล้วก็ปลั๊กเดินไปให้ตรงนี้นะครับถือว่าครบเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะปลั๊กกันน้ำให้ตรงนี้นะครับมีช่องให้สองช่องแล้วก็ด้านข้างเราก็ มีระแนงแบบนี้นะครับถือว่าโอเคมากๆครับสำหรับบ้านหลังนี้นะถือว่าจบเลย ในมุมมองผมผมที่รีวิวอยู่ผมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เงียบแล้วก็การออกแบบลงตัวนะครับรวมถึงในส่วนของสัดส่วนต่างๆที่เขา ตกแต่งเนี่ยถือว่า ครบเลยนะครับจบจบเลยนะครับอ่ะตรงนี้ด้านบนเนี่ยเขาทำเป็นโครงเหล็กครับแล้วก็ใส่เป็นแผ่นใสนะมี กันฝนได้อ่าแต่ก็ยังเพิ่มแสงสว่างให้ได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จบเป็นอลูมิเนียมบานสไลด์ครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่สวยแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับหมู่บ้านประภาทรัพย์บ้านหลังนี้นะครับที่เราทำการรีโนเวทต่อเติมเพิ่มให้อ่าถือว่า จบเลยถ้าหากมองหาบ้านที่พร้อมเข้าอยู่พร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆแล้วก็แต่งให้แบบนี้ทำให้แบบนี้นะถือว่าหลังนี้ตอบโจทย์เลยครับคุณผู้ชมหากท่านใดสนใจนะฮะอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ครับก็สามารถโทรหาผมได้ครับโทรเข้ามาปรึกษาผมได้นัดชมบ้านได้ครับปอปิ๊กบ้านและที่ดินโทรศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้าครับโอเคถัดมาในส่วนของข้างล่างเนี่ยก็ครบจบหมดแล้วนะครับทั้งรอบบ้านครัวชั้นล่างแล้วก็โถงทุกๆจุดเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านบนเลยครับคุณผู้ชมตามมาเลยครับ อ่าโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านบนเลยนะครับตามมาเลยครับ ด้านบนนะครับบันไดต้องให้ดูก่อนเลยบันไดลายไม้สวยๆแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าแข็งแรงเลยนะเป็นโครงเหล็กแล้วก็เสริมไม้นะครับราวบันไดก็จะเป็นไม้นะครับเป็นเหล็กผสมไม้ครับแต่ว่าก็ให้ความคลาสสิกครับคุณผู้ชมด้านบนขึ้นมาตรงนี้เราก็จะมี โคมไฟให้นะครับสวยๆเลยแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแสงก่อนแล้วก็มีช่องแสงให้พร้อมม่านนะคือหลังนี้เขาใส่ม่านให้อย่างดีเลยนะครับสวยจริงๆนะผมผมต้องบอกแบบนี้เพราะว่าแต่ละห้องเนี่ยที่ผมพาชมด้านล่างเองด้านบนเองเนี่ยก็จะมีให้ทุกห้องเลยนะครับด้านบนสวยมากๆเลยนะต้องบอกอย่างนี้เดี๋ยวผมพาไปชมเลย ขึ้นมาด้านบนครับโถงมันก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมกว้างอยู่ฮะโถงโถงด้านหน้านะตรงโถงบันไดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นทางที่จะเชื่อมแยกออกไปแต่ละห้องนะครับก็กว้างครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาให้ขึ้นมาให้ดูนี่ใกล้ๆนี่ฮะ นี่เลยขึ้นมาด้านบนลายกระเบื้องก็เป็นแกรนิโตลายเดียวกันนะ กว้างนะเนี่ยครับที่ผมบอกกว้างเพราะว่าตรงนี้ครับเนี่ยแต่ละ ที่จะเดินเดินเชื่อมออกไปแต่ละห้องฮะตรงนี้เวิร์กนี้เนี่ยกว้างจริงนะครับนี่เลยด้านบนจะมีสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับคุณผู้ชมก็จุดเด่นของบ้านหลังนี้อีกจุดหนึ่งก็ด้านบนเนี่ยห้องนอนที่เป็นห้องนอน master ครับก็จะมีห้องน้ำ ส่วนตัวเลยมีห้องน้ำอยู่ในตัวเลยนะเดี๋ยวผมพาไปชมห้องนอน master ก่อนเลยครับห้องนี้อยากนำเสนอจริงๆเลยก็ถือว่าเป็นห้องนอนที่ใหญ่ เป็นแนวของอ่าตัวบ้านเลยนะนี่เลยนะครับอ่าโอ้โหลมเย็นนะเนี่ยเห็นไหมครับเห็นม่านไหมนี่แน่ที่ผมบอกว่าบ้านเย็นก็ประมาณนี้ครับดีนะหลังนี้ที่มีม่านเป็นพยานให้นะครับ <laughs> โอเคเลยนะครับบ้านหลังนี้นี่ครับขึ้นมาโอ้โหห้องนี้ว้าวจริงๆเลยนะครับ มีที่นอนชุดนอนอ่าชุดเตียงนอนอุปกรณ์ต่างๆได้ตามนี้เลยครับอย่างที่บอกครับเก็บเสื้อผ้าหิ้วใส่กระเป๋าเข้ามาเลยครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มกับบ้านหลังนี้แล้วนะครับ อยู่ได้เลยนะครับนี่เตียงให้แบบนี้เลยนะครับผ้าม่านม่านทึบม่านใสแล้วก็ ให้ครบทุกบานเลยครับคุณผู้ชมรวมถึงอีกจุดหนึ่งนะก็จะมีจุดนี้ครับสามารถเปิดออกไปยืนระเบียงรับลมชมวิวด้านนอกได้เดี๋ยวผมจะพามาชมเลยครับห้องนอนนี้ระเบียงกว้างอยู่นะครับอ่านี่เลยครับ ตรงนี้ยืนได้กว้างๆเลยขออนุญาตปรับแสงนิดนึงครับจ้าไปนิดนึงนี่ครับ กว้างนะโอ้ยออกมาก็เย็นเลยนะครับนี่ครับ สามารถมองวิวออกไปด้านนอกได้ประมาณนี้เลยครับ ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับนู่นครับนี่คือด้านข้างของตัวบ้านแล้วก็ถนนเมนนะครับนี่ซอยของเราด้านล่างก็จะเป็น เฉลียงอ่าที่เราทำต่อเติมให้นะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นถนนที่เข้าไปด้านในอ่าซอยสุดด้านโน้นแล้วนะครับ ก็ถือว่า จบเลยสำหรับบ้านหลังนี้นะอ่าบรรยากาศท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ครับอ่าโดยโดยรวมๆเงียบมากเลยนะครับบ้านหลังนี้ต้องบอกอย่างนั้นครับ นี่ผมเข้ามาประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะครับก็ยังรู้สึกว่าบรรยากาศดีแล้วก็เงียบๆเพื่อนบ้านก็อยู่ทุกๆหลังนะ แต่ก็อยู่เขาก็อยู่เป็นสัดส่วนครับก็เงียบเชียบก็เพื่อนบ้านน่ารักครับโครงการนี้นะอยู่กันเป็นสัดส่วนอ่านี่ครับม่านลมแรงมากๆเลยโอเคถัดเข้ามาด้านในนะครับคุณผู้ชมก็ ยังไม่พอนะห้องนี้ก็ได้นี่ฮะแอร์หนึ่งตัวนะครับกว้างเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้างอีกมุมหนึ่งฮะก่อนที่จะไปชมห้องน้ำห้องน้ำในตัวด้วยนะห้องนี้นะครับไม่ใช่ได้แค่วิวบรรยากาศได้ห้องกว้างที่ใหญ่แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งแบบนี้นะยังมีห้องน้ำที่อยู่เป็นส่วนตัวห้องน้ำในตัวของของห้องนี้นั่นเองนะอ่ะพามาชมเลยครับ ห้องน้ำกว้างมากเลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตหมุนหุ่นอ่าหุ่นอ่าโทษทีครับขออนุญาตหมุนกล้องมาด้านนี้ครับคุณผู้ชมนี่เลยอ่าห้องน้ำจะเป็นแนวยาวนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีอ่าช่องระบายลมอ่าตรงนี้แยกโซนอาบน้ำเปียกแห้งตรงจุกจุกนู้นนะฮะเลยขึ้นไปก็น่าจะเป็นปลั๊กไฟที่เขาใส่เตรียมไว้ให้สำหรับใส่เครื่องทำน้ำอุ่นเนาะก็มีให้ครบพร้อมเลยสำหรับบ้านหลังนี้ครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตหันไปมุมอีกมุมหนึ่งให้ดูห้องน้ำกว้างๆอ่านี่คือโซนอาบน้ำนะมืดไปนิดนึงครับโซนอาบน้ำก็แยกแบบนี้ครับคุณผู้ชมแล้วก็ฝั่งด้านนี้สุขภัณฑ์ เปลี่ยนใหม่กระจกบานใหญ่ นี่ตามนี้เลยก็โอเคเลยนี่คือห้องน้ำส่วนตัวของห้องนอน master นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกสองห้องเลยแล้วก็ห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมนะครับผมชอบห้องนี้มากเลยคุณผู้ชมนี่เลยนะครับกว้างด้วยเย็นด้วยนี่ขนาดแค่ผมเปิดประตูนะเปิดกระจกก็ลมเย็นมากๆเนี่ยฮะออกมาจากห้องนี้ก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับนี่ครับประมาณนี้เลยตามที่เห็น นี่ฮะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนที่สองที่อยู่ด้านบนเลยนะครับตามมาเลยครับ อ๋อห้องนี้ก็ไม่ธรรมดาครับห้องนี้ก็กว้างอยู่นะครับแล้วก็ได้ม่านแบบนี้ครบเลยถือว่าพร้อมอยู่ใส่เตียงเข้านอนได้เลยครับห้องนี้อ่าติดแอร์เพิ่มนะครับถัดมาใกล้กันก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องครับห้องนอนห้องนี้ใกล้กันเลยนะครับห้องนอนเท่ากันเหมือนกันเลยครับได้อุปกรณ์ตกแต่งม่านทึบม่านโปร่งม่านใส ให้ครบแบบนี้เลยพร้อมเขาอยู่จริงๆโอเคเลยสำหรับห้องนี้ครับห้องที่สามครับถัดมาจะเป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านบนอีกหนึ่งห้องครับสำหรับห้องรวมทั้งสองห้องนี้นะห้องนี้ก็ถือว่าเป็นแนวยาวเข้าไปด้านในครับคุณผู้ชมอ่าเช่นเดียวกันครับก็จะมีช่องระบายลมแล้วก็จะมีจุดตรงนั้นสำหรับปลั๊กไฟที่ใส่เครื่องทำน้ำอุ่นนะถือว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในมุมกว้าง ของตัวห้องน้ำห้องน้ำก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้ครับอ่าแยกโซนอาบเปียกแห้งนะครับ แล้วก็ก่อชั้น top ขึ้นมาแบบนี้วางของได้นะครับ สุขภัณฑ์ต่างๆก็ครบเลย โอเคมากๆเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ครับคุณผู้ชม หมู่บ้านประภาทรัพย์ครับอยู่ในซอยหทัยราษฎร์สามสิบเก้าครับ ในโครงการนี้ก็ถือว่าน่าอยู่มากๆเลยนะครับ หากท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ก็สามารถ นัดเข้ามาชมบ้านได้เลยครับ โทรผมได้ครับปอปิ๊กบ้านและที่ดินครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับบ้านหลังนี้ครับที่ผมได้พาชมทั้งหมดเลยนะครับทางข้างบนข้างล่างทุกห้องรวมถึงบรรยากาศโดยรอบๆบ้านเลยครับบ้านหลังนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่สวยแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยครับคุณผู้ชมรายละเอียดของแถมตามที่ผมได้พาชมในคลิปวิดีโอเลยนะครับหากดูคลิปแล้วสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับสามารถโทรเข้ามาหาผมได้เลยครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ยินดีให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อครบวงจรเลยนะครับหรือ นัดเข้ามาชมตัวบ้านก่อนตัดสินใจได้ครับปอปิ๊กบ้านและที่ดิน ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไปด้วยนะครับผมมีบ้านหลังใหม่ที่รีโนเวทเสร็จแล้วพร้อมเข้าอยู่ผมรีวิวให้คุณผู้ชมชมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ